ส่องวาเลนไทน์ปีที่ สิบสอง ณเดชน์ญาญ่าบอกเลย หวานอบอุ่นคลั่งรักสุดๆ เป็นอีกคู่ที่น่ารัก และกำลังขึ้นแท่นเป็นว่าที่บ่าวสาวสำหรับหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะ และสาวยาญ่าอุรัสยาที่ล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ทั้งคู่ก็ได้ฉลองวันวาเลนไทน์ด้วยกัน ซึ่งครั้งนี้มาแบบเรียบง่ายไม่หวือหวา แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นที่คอนโด โดยหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะได้โพสต์ภาพและโมเมนต์ต่างๆ พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า My heart my life my one and only thoughts tag อุรัสยา Happy Valentine's Day Hashtag twelve Valentine Day Together ท่ามกลางแฟนคลับมากมาย แห่มาชื่นชมความน่ารักของทั้งคู่เพียบ ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าความหวานความคลั่งรักของคู่นี้ ดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อจริงๆค่ะ เพราะเป็นความหวานที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ออกมาแต่ละที่ก็ทำอึ้งกันตลอดเลยทีเดียวค่ะ เหมือนที่ทั้งคู่ได้ขอกันแต่งงานเมื่อปีที่ผ่านมานั่นเอง แต่ยังไงยังไงปีที่ สิบสาม ก็ขอให้เป็นงานแต่งงานของทั้งคู่เลยนะคะ จะได้เป็นการเลื่อนสถานะไปเป็นสามีภรรยาอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง และเป็นการฉลองปีแรกสุดหวานเลยค่ะ แค่เห็นหนุ่มณเดชน์เอาใจสาวยาย่าโดยการให้ดอกกุหลาบช่อโต และรังสรรค์มาด้วยความตั้งใจแบบนี้ ก็มีความสุขและสยบข่าวดราม่าต่างๆได้เป็นอย่างดีจริงๆค่ะ วันดีๆแบบนี้ ความคลั่งรักของหนุ่มณเดชน์ก็น่ารักดีนะคะ ไม่แปลกเลยที่สาวยาย่าทั้งรักทั้งหลง ไม่ว่าจะเลื่อนงานแต่งขนาดไหน สาวยาย่าก็รอได้ค่ะ ขอให้ความรักหอมหวานแบบนี้ตลอดไป เหมือนกับบราวนี่ที่กินในวันวาเลนไทน์นี้นะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า